สวัสดีครับ วันนี้น้องหมีจะพามาดูเฟืองพับกระจกมองข้าง Honda CRV G2 ปี 2002-2006 แบบแท่ง พร้อมแล้วเราไปดูก่อนเลย
ขอบคุณค่ะคุณช่างหมีเขาสุดน่ารักสำหรับลูกค้า Honda CRV G2-7 ที่เจอปัญหากระจกพับไม่ได้น่ารำคาญใจ เรามีเฟืองพับกระจกแบบแท่งยาวตรงรุ่นพร้อมส่ง จุดเด่นของเราที่หาจากที่ไหนไม่ได้ เราไม่ได้มีแค่ของ CRV เรามีสต็อกเฟืองอีกมากมายหลายรุ่นหลายยี่ห้อ และที่สำคัญที่สุด หากคุณหาอะไหล่ชิ้นไหนไม่ได้ หรือไม่มีใครขาย เรายินดีรับเขียนแบบและผลิตให้ใหม่ ขอแค่มีตัวอย่างหรือแบบมาปรึกษาเราได้เลยค่ะ มีปัญหาเรื่องเฟือง ปรึกษาเราได้จบในที่เดียว สนใจสอบถามสั่งซื้อปรึกษาเรื่องสั่งทำทักข้อความ inbox เข้ามาได้เลยค่ะ ยินดีบริการค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับที่น้องหมีรีวิวไป ทางร้านมีทุกยี่ห้อครับ สนใจสินค้าตัวไหนสอบถามได้ทุกช่องทางนะครับผม ไปแล้วครับ